กลับมาถึงเรื่องราวลาวก้าวชาวบ้านในช่วงต่อไปกับหลังจากที่เราพลักเบรกกันสักครู่แล้ว
ค่ะ
อันในผมสรายุทธแล้วก็น้องวันนาเราไปกินน้ำกินท้า
โกปีออใช่ไหม
นะครับ กินโกปิโอกินโกปีกินในเรื่องของแต่บ้วย
อืมแต่บ้วย
นะครับบ้านเราเรียกแต่บ้วยกับน้ำชาน้ำชาจีนนะครับเรียกแต่บ้วยก็มาถึงเรื่องราวข้าวคราวต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกำพวนซึ่งมีอยู่ด้วยกันห้าศูนย์กับเขาจัดงานบัณฑิตบัณฑิตน้อยนะครับมอบวุฒิบัตรได้แก่บัณฑิตปฐมวัยประจำปีการศึกษา
นำไปชาชาร้อนนะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเราคุยกันว่าสมัยแต่แรกเราเรียนเราจบชั้นอนุบาลก็ไม่มีเรื่องของการมอบประกาศบัณฑิตน้อยแต่ว่าลุ้นลุ้นลูกลูกล้านล้านเรา
จะมี รุ่นปัจจุบันเนี่ยมีแล้ว
นะครับอ่าเขาจัดมีกันไล่ไล่โรงเรียน
ทุกโรงเรียนเลยว่าได้ค่ะ
ทุกโรงเรียนเลยเพราะเป็นการให้เด็กๆก็มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็มีความภาคภูมิใจ
นะว่าจบแล้วนะ
อ่าจบแล้วนะจบชั้นอนุบาลแล้วจะขึ้นป
จะขึ้นปหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกำพวนจำนวนห้าศูนย์กับจัดมอบวุฒิบัตรแก่บัณฑิตปฐมวัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงยิมเนเซียมโรงเรียนบ้านกำพวนตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองก็ได้มีพิธีมอบวุฒิบัตรให้แก่บัณฑิตปฐมวัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตเทศบาลตำบลกำพวน และก็โรงเรียนบ้านกำพวนโดยแยกออกเป็นดังนี้ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตเทศบาลกำพวนสี่ศูนย์และก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอีกหนึ่งศูนย์ประกอบด้วยกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอันเตาฟีกิยะสี่สิบหกคนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนื้อยี่สิบเก้าคนบ้านเนื้อนี่ก็เป็นอยู่ในเขตบ้านประพาน
อืมค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนูโรนบารีสิบเจ็ดคนแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสุขสำราญสิบเจ็ดคนครับและก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านกำพวนจำนวนสี่สิบเอ็ดคนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน ซึ่งในการมอบวุฒิบัตรครั้งนี้กับได้รับเกียรติจากนายวรากรกิจการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกำพวน กล่าวต้อนรับและก็มอบวุฒิบัตรให้แก่บัณฑิตประถมวัยจำนวนสี่ศูนย์ในเขตเทศบาลและก็นายเจเด็ดเฮานู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกำพวนก็เป็นผู้มอบวุฒิบัตรให้แก่บัณฑิตน้อยโรงเรียนบ้านกำพวนพร้อมทั้งเป็นผู้กล่าวให้โอวาทและก็กล่าวเป็นงานด้วยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมนจันลาผู้ถือเก้าอาจ้าของเราที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสุขสำราญที่ได้รายงานให้เราได้รับทราบนะครับนั่นคือเรื่องของการมอบ
ค่ะ
วุฒิบัตรให้กับบัณฑิตน้อยที่จบการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนนี่เขาจะเรียนกันถึงอนุบาลสาม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนรัฐโรงเรียนรัฐ
อนุบาลซ่อง
สภารัฐอนุบาลช่องนะครับนี่ก็แต่ละปีก็จะมีน้องๆนักเรียนจากศูนย์การศึกษาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลอะไรต่างๆนักเรียนชั้นประถมวัยก้อนวัยเรียนก็จบปีการศึกษากันเป็นจำนวนมาก
ค่ะ อืม
นะครับพอจบอนุบาลช่องอนุบาลสามแล้วก็ขึ้นชั้นป หนึ่งเลยนะครับซึ่งก็แต่ละโรงเรียนก็รับสมัครกันต่อไปซึ่งก็เป็นการปูพื้นฐานให้น้องๆได้มีความรู้ก้นวัยเรียน
ค่ะ อื
นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตน้อยทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแหล่ภาพและเมื่อพ่อแม่ดีใจ
นะ
นะครับภาคภูมิใจเป็นปลื้มเหมือนกันน้องวันหน้า
เป็นปลื้ม ผ่านมาแล้วเมื่อน
นะครับตัวเราก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่อนุบาลสามเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นปหนึ่งแล้วแรง
จะขึ้นปหนึ่งแล้ว
อ่า
พอขึ้นปหนึ่งจึงดีใจไง
นะครับ ขึ้นปหนึ่งเลยดีใจคือคือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ เป็นผู้ใหญ่แล้วจะเป็นผีแล้วนะอ่าเป็นผีของน้องๆค่ะ
จะเป็นผีได้เป็นผีแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตน้อยทุกๆคนนะครับกองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกำพวนแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านกำพวนนะครับที่จบการศึกษาในระดับปกรณ์ปฐมวัย
อืม
นะครับแล้วก็ปฐมวัยนะครับก่อนปฐมวัยคือเตรียมอนุบาลแล้วก็ปฐมวัย
ค่ะ
นะครับได้รับการศึกษาที่ดีมีความรู้มีความสามารถขึ้นไปชั้นป หนึ่งต่อไป
อืมนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีๆของน้องๆเด็กๆนะคะเขาก็มีความสุขนะที่เขาได้มารับบัณฑิตน้อยก็เสียดายเนาะ
ครับ ครับ เสียดาย
เราไม่มีก็คงมั่งอืม
สมัยเราไม่มีมันนั้นจะใส่จุดบัณฑิตก็มั่ง
นะ
นะครับนี่ใส่จุดบัณฑิตก็ไม่ใช่ได้ใช่ตอนรับประกาศนียบัตรป
อ๋อ
ห้า ปหกสมัยก็ป
ค่ะ
เจ็ดสมัยก่อนก็ไปถึงโรงเรียนใส่จุดนักเรียนไปถึงครูก็ให้เอาไปเลยนี่สมัยนี้ก็มีการถ่ายรูปมอบ
อ๋อสมัยก็ปเจ็ดอ่า ถ่ายรูปมอบดอกไม
มอบช่อดอกไม้ใส่ชุดคารุย
้ อืมค่ะ
อ่า เรียบร้อยนะครับมาถึงเรื่องมาม่าครับ
มาม่า
มานี่เรื่องนี้เป็นเรื่องมาม่าครับ
มาม่านี่เป็นเรื่องอะไรพา
เป็นเรื่องของมา
เป็นเรื่องของม่าไม่ใช่แมว
เป็นเรื่องของมารวมถึงแมวด้วย
อ๋อแมวด้วยม่ากับแมวรวมกัน
นั่นคือเรื่องของการรณรงค์ป้องกันการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
ซึ่งทางเทศบาลเมืองระนองโดยกองสัตวแพทย์ สัตวงานงานสัตวแพทย์กองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมสำนักงานเทศบาลเมืองระนองเขาจัดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้สุนัขและก็แมวฟรี
อืม
ในชุมชนต่างๆในเขตในเขตเทศบาลเมืองระนองซึ่งตัวนี้เขาทำกันมาแล้วไล่ชุมชนนะครับอย่างเหลืออีกสามสี่ชุมชน
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน
อากาศร้อนนะครับงุดงิด
แล้วก็เป็นช่วงงานงุดงิดเราอย่างงุดงิดนะ
อืม เราอย่างงุดงิดนะครับหมาแมวก็งุดงิด
หมาแมวก็งุดงิด ก็ต้องมีการฉีดรณรงค์เรื่องโรคมาบ้าเขาเรียกอ่ะ
อ่า โรคโรคโรคหมาบ้าหรือว่าโรคพิษสุนัขบ้าอืม
อืม ค่ะ เทศบาลเมืองระนองค่ะบริการหน่วยเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนให้กับสัตว์เลี้ยงตามชุมชนบางซ่านพัฒนาถนนเรืองราซึ่งก็อยู่ในเขตของเทศบาลเมืองระนอง
ครับ อืม ครับ
ชาวบ้านตามชุมชนต่างๆก็ให้ความสนใจแล้วก็นำ
อืม น้ำมาแมว
หมาและก็แมวเนี่ยไปรับบริการจำนวนมากเลยค่ะเมื่อวันที่
ครับ
สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะที่ตลาดบางซ่านพัฒนาตำบลเข้านิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะสัตวแพทย์จากเทศบาลเมืองระนองก็ได้บริการฉีดวัคซีนให้สุนัขฟรีนอกจากสุนัขหรือหมาเนี่ยทางสัตวแพทย์ก็ยังแนะนำให้นำสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีอายุ
ครับ ครับ อ่าที่มีอายุเกินสามเดือน
สามเดือนขึ้นไปนะควรจะมาฉีดด้วยอย่างเช่นแมว
ครับ อ่า แมวกระรอกกระต่าย
กระต่าย ลิงเออกระรอกเนี่ยคือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะอ่าแล้วเป็นสัตว์เลี้ยง
อ่า ครับแต่ใครเลี้ยงสัตว์พวกนี้ถ้าเป็นลิงกัน ผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายใช่ไหม
นะครับไม่ก็มีใครพาพาไปฉีดไหม
นั่นแหละแต่ว่าจริงๆต้อง
ถ้าไม่ก็อนุญาตผิดกฎหมายไปแล้ว
อืมค่ะก็ทำให้ถูกต้องนะคะ
ครับอืม
เทศบาลเมืองระนองก็ดำเนินงานควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะก็ทำให้สามารถลดจำนวนผู้ที่ถูกสุนัขกัดแล้วก็ลดสุนัขบ้าในเขตเทศบาลเมืองระนองได้ซึ่งก็ดูจากข้อมูลการเฝ้าระวังของสถานพยาบาลที่ให้บริการในเขตแต่ว่าโรคพิษสุนัขบ้าก็ยังเป็นปัญหาสำคัญระดับประเทศเพราะว่ายังมีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคนี้อยู่นะคะทางเทศบาลเมืองระนองก็เลยรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าโรคมาบ้า
ครับ ครับ ครับนอกจากฉีดวัคซีนแล้วฉีดยาคุมกำเนิดด้วยหนึ่งเข็มอยู่ได้สามเดือน
แล้วก็ฉีดยาคุม อ๋อหนึ่งเข็มอยู่ในสามเดือน
ยังอยู่ได้สามเดือนจริงๆเลยแต่ว่ากินเป็นเป็นแพงกันนะอยู่ได้นานแต่ว่าม่ามกินไม่เป็นก็เลยต้องฉีด
ค่ะ ต้องฉีดนะคะถ้ากินนี่น่าจะเป็นคนมากกว่านะคะเอานอกจากรณรงค์ฉีดวัคซีนโรคมาบ้าแล้วก็มีการฉีดยาคุมให้หมากับแมวนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยมีจิตสำนึกแล้วก็มีความรับผิดชอบให้นำสุนัขและก็แมวนะคะที่เลี้ยงไปรับการฉีดวัคซีนฉีดยาคุมกำเนิดให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันต่อโรคพิษสุนัขบ้าลดอาการดุร้ายแล้วก็ลดจำนวนสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงของประชาชนจาก
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ อืม ขาย ครับ อืม ใช่ โรคพิษสุนัขบ้าด้วย
โรคพิษสุนัขบ้าก็ทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตนะคะส่วนการบริการค่ะก็ยังคงมีไปจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ยี่สิบสองมีนาคม
ตอนนี้เหลือสามแห่งละ
ครับ ครับ
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมก็ที่ตลาดหลาง
ยี่สิบนี่ตลาดหลาง
ตลาดพม่า
ครับ
แล้วก็ชุมชนสะพานยุงชาเฉลิมนะก็ลำดับเป็น
อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบลาดหมา
อ่า
ยี่อ๋อยี่สิบนี่ลาดปักดีตลาดปักดี
ยี่สิบลาดหลาง อืม ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่ลาดหมา
แล้วก็ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองลาดชุมชนจัดจะเริ่มผ่านยุงจัดจะเริ่ม
สะพานยุง ค่ะก็เพื่อให้สุนัขและก็แมวที่มีเจ้าของแล้วก็ไม่มีเจ้าของเนี่ยได้รับบริการฉีดวัคซีนอันนี้ต้องบอกว่าฟรีนะคะก็ต้องนำไปไม่เสียค่า
นะครับ ครับ ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไปบริการให้ถึงทีสะดวกด้วย
ครับแล้วก็รันว่าได้ทางเค้นก็ต่างก็นู่ติดโตมาทางฐานพระโอระนองจีเนลมา
เออให้พาใครไปฉีด
ว่าเอ็นว่าจะที่ระนองจีเนลก็มีอยู่กัน
มีอยู่ใครอะ
กับมีมาอยู่ในปาก
อ๋อมาในปากตกใจหมดหนูใครเอามากับแมวมาเลี้ยง
เออ อันแรกก็ว่ามีมีก็ว่ามีมาอยู่ในปากสรายุทธนั้นเอ็นว่าเคยชีดเคยชีดได้กินยาเบื่อมาแล้วช่วงสามที่แต่ว่าพอกินแล้วตายเกิดขึ้นเรื่อยเกิดขึ้นเรื่อย
อ๋อ ทนนะทนนะ
มันมีหลายโครก
อ๋อมีหลายครอกนะคะ
ทำไม่ทันเลยอ่า
เยอะนะในปากนะ
นะครับอ่าเพราะ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เลี้ยงม้าเลี้ยงแมวที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองระนองก็พาไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ไปป้องกันในเรื่องของการคุมกำเนิดเพราะว่าบางที่บางคนคือบางที่เป็นม้าจรจัด
อืม
นะครับไม่รู้มาใครตัวมาใครแล้วผสมกันมั่วตัวพอกูทำไมแล้วก็วิ่งตามกลางน้นไก่กัน
เอหมด ไปเป็นภาระวัดด้วย
อ่าเป็นภาระให้วัดบางคนอะไรตัดหน้าปล่อยวัด
นั่นนะ ปล่อยวัดอย่างเดียว
อะไรก็มาก็พาไปวัดนะครับตอนนี้นี่วัดนี่รับไม่ไหวแล้ว
นั่นล่ะ ค่ะ
นะครับบางที่บางวัดขึ้นไปเลยโยมที่เคารพกรุณาพาหมาไปปล่อยที่อื่นบัดนี้พระรับไม่ไหวแล้ว
อืม อืมเพราะว่าเต็มวัดหมดเลยทั้งหมาทั้งแมว
อะไรแบบนี้เลย เต็มวัดเพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกสามชุมชนที่ยังไม่ได้รับบริการจาก
ค่ะ
งานสัตวบาลกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองระนองนะครับนั่นคือลาดปักดีลาดหมาและก็ชุมชนผ่านยุ่ง โรงกลวงเอ่อผ่านยุ่งชาชาเริ่ม
ชายุงชาเสริ่ม
นะครับก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองทางเทศบาลก็จะนำบริการนี้ไปฉีดกันถึงทีก็ขอเรียนเชิญชวนอ่านะครับก็ขอเชิญชวน
อืม ถึงทีก็คืออยู่แค่แค่ก็ไปได้นะคะ อืม
ให้ไปใช้บริการกันได้
ครับสสวัสดีครับพี่น้องชุมชนบางสั้นพัฒนานะครับวันนี้ ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองนะครับได้ออกมา รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับให้สัตว์เลี้ยง ของชุมชนนะครับ สำหรับโครงการรณรงค์ปีนี้นะครับก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ เหลืออีก สองสาม ชุมชนนะฮะซึ่งเราจะ สิ้นสุดโครงการในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะฮะ ก็จะมีเหลือชุมชน ตลาดพม่ากระดาษล่างภักดีนะครับแล้วก็ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับก็ ให้ นำมารับบริการได้นะครับวันนี้เรามาออกหน่วยบริการในบริเวณชุมชนบางสั้นพัฒนาครับ อยู่ตรงใกล้ๆร้านกาแฟโอภาสนะครับสำหรับวันนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะก็ให้ ให้นำสุนัข หรือแมวนะอายุตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนะครับมารับบริการได้นะครับ ส่วนใครที่อยู่ในชุมชน อื่นๆนะฮะก็ให้ไปติดต่อที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองระนองนะครับ จะได้ให้คำแนะนำในการป้องกันโรค พิษสุนัขบ้านะครับ ขอบคุณครับ
มาถึงเรื่องของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระนองครับจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก น่าจะเป็นห้าสิบห้านะนะครับเพื่อดำเนินการในเรื่องของชี้แจงผลการดำเนินงานคัดเลือกกรรมการชุดไม่ใหม่
ค่ะ อืม ไม่มีอันนี้เขาบอกว่าเอ่อเป็นเรื่องของการรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา
ไม่มีนะ อ๋อรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา
อ่านะคะมาดูรายละเอียดกัน
ครับ
สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระนองก็มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการรายงานผลการดำเนินงานรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะมีการพิจารณางบดุลรวมถึงการรับเป็นเจ้าภาพประชุมใหญ่วิสามัญสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยซึ่งก็มีสมาชิกเข้าร่วมประชุมกันอย่างคับขังค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองระนองนายสนชัยอุ้ยเต็กเข่งนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระนองก็ได้เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็มีสมาชิกเข้าร่วมประชุมอย่างคับขังค่ะโดยในที่ประชุมนะคะก็มีการรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีของปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
แล้วก็มีการพิจารณาอนุมัติงบดุลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การพิจารณาผู้ตรวจสอบบัญชีสมาคมประจำปีแล้วก็กำหนดค่าตอบแทนนะคะ
ครับ
ในที่ประชุมก็ยังได้รับทราบเรื่องการรับธงในการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมแล้วก็จะได้รับเป็นเจ้าภาพการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเดือนพฤศจิกายนด้วยค่ะ
ครับมาจากการประชุมวันนี้นะครับก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวได้นำเสนอจากสมาชิกและผู้ที่เกี่ยวข้องพูดปัญหาเรื่องที่พักว่าถ้าจะจัดการ
แนะนำชีวิตแนะนำชีวิต
นักท่องเที่ยวมาเยอะๆเนี่ยเราอาจจะอาจมีปัญหาเรื่องที่พักดังนั้นการบริหารจัดการมันมีหลายสไตล์มีหลายอย่างแต่อาจจะไม่เพียงพอกับนักที่พักอีกระดับหนึ่งหรืออีกระดับหนึ่งเพราะ ระนองกำลังเติบโตด้วยการท่องเที่ยว ท่านครับที่จะลงทุนเรื่องการที่พักผมว่าถึงเวลาแล้วครับถ้าที่มองเรื่องการทำที่พักหรือที่สำหรับรับนักท่องเที่ยวต่างๆผมว่าถึงเวลาแล้วท่านผมขอเรียนเชิญครับสมาคมท่องเที่ยวขอเรียนเชิญท่านมาลงทุนเรื่องการทำที่พักขอให้นักนักท่องเที่ยวของระนองนะครับอนาคตท่านดีแน่ครับนะครับและอีกปัญหาหนึ่งเรื่องเรื่องของท่าเรือไปเกาะช้างเกาะพะยามนะครับผมมองว่าการบริหารจัดการงั้นคับแคบเราก็ไว้ส่วนหนึ่ง นะครับไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทางอบจหรือ เจ้าท่าก็ต้องมีการบริหารจัดการเพิ่มท่าเรืออีกท่าหนึ่งเพราะว่าท่าเรือตรงนั้นไม่สามารถ ไม่สามารถขยายได้แล้วถ้าขยายท่านก็ต้องไปจัดซื้อที่อยู่ใกล้ๆของท่านนะครับแต่ตรงนั้นเราก็ไว้ในส่วนหนึ่งเราบริหารจัดการว่าอะไรให้ลงท่าเรือนี้อะไรให้ทางท่าเรืออีกแห่งหนึ่งอาจจะไปแถมท่าต้นสนเพิ่มหรือว่าไปเพิ่มตรงไหนที่สำหรับท่องเที่ยวไปอีกแห่งหนึ่งนะครับผมว่าการบริหารจัดการนี้ทางอบจหรือเจ้าท่าซึ่งก็เคยประชุมเพราะว่า เราชาวบ้านเองก็ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็เพิ่มการบริการนั้นไม่ให้เกิดปัญหากับนักท่องเที่ยวที่เกิดอุบัติเหตุได้ครับขอบคุณครับ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดประชุมใหญ่สามัญของทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งระนองเราก็จะได้เป็นเจ้าภาพด้วยแต่ว่านู่นเดือนพฤศจิกายน
ครับ เจ้าภาพ ครับ อืมไม่ไปไม่ไม่ปลื้อเป็นเดือนนี้ก็ได้ก็ให้เราได้มีการดึงผู้คน
นะคะ เตรียมความพร้อมด้วยเตรียมความพร้อม
อ่าให้มีการดึงผู้คนเข้ามาเที่ยวระนองบ้านเรา
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวก็คือเป็นหน่วยงานหลักเหมือนกัน
เรื่องของการท่องเที่ยวนะ
นะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์นะ
ประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆต่างๆให้จังหวัดระนองเป็นที่รู้จักนะครับว่าจังหวัดระนองเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันมั่งนะครับเป็นองค์กรหนึ่ง
ให้ไปที่รู้จัก ค่ะอืม
นะครับที่มีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งเขาจะประกอบด้วยผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหาร
อืม
เจ้าของสถานประกอบการโรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆนะครับซึ่งจะมีส่วนช่วยในการ
ค่ะ
ดึงนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดระนองนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เราอยากจะฝากไว้ว่าทำผันพืชก็ได้ให้ระนองเป็นที่รู้จัก
ค่ะ อืม
นะครับและก็ในเรื่องของจังหวัดระนองปัจจุบันนี้ครับถ้าไปว่างพึงเศรษฐกิจด้านอื่นๆลำบากน้องนะ
ค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะครับระนองขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวสำคัญด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าระนองเรายังมีความอุดมสมบูรณ์ของ
ของธรรมชาติ
ทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาติ
ทางทางบกทางทางทะเล
นะครับทางบกทางทะเล
อืม
ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษากันไว้นะครับแล้วก็ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจังหวัดระนองบ้านเราโดยเอาศักยภาพของระนอง
อืม
นะครับที่เป็นตัวสำคัญที่มีอยู่นี่แหละอ่ะ
ที่มีอยู่นี่แหละมันจะเป็นน้ำแร่เออนะคะ
อ่าไปเผยแพร่ให้เขาได้รับรู้ใช้เป็นเขาเรียกใช้เป็นรากฐานของการค้ายนะครับก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดระนองมากมาย
ค่ะ อื
นะครับสิ่งที่สำคัญช่วยกันอนุรักษ์รักษาความเป็นธรรมชาติเอาไว้
นี่เก็บไว้เลย
เออเพราะว่าที่นี่ตอนนี้ภูเก็ตก็มีปัญหาเรื่องของขยะเรื่องของมลพิษเรื่องของการสร้างตึกสูงๆไปในที่ธรรมชาติเดิม
เขาเรียกว่า
เออไปไป
เขาถ้าเขาบอกถ้ามีการพัฒนาอะไรไปก็ตามแต่จะต้องมีการสูญเสีย
ใช้ สูญเสีย
แต่ว่าการสูญเสียกับการพัฒนาเราต้องมาดูว่าคุ้มคุ้มไหมนะคะ
ครับต้องมาดูคุ้มหรือไม่ นะครับที่สำคัญนะครับระนองบ้านเราเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยได้ชื่อว่าเมืองฝนแปดแดดซี่ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันนี้เป็นเมืองฝนซี่แดดแปดแล้วก็ตาม
ตอนนี้ก็เป็น อืมกลับกันแล้ว
ต้องต้องยอมรับความจริงกับพี่น้องชาวระนองเดี๋ยวบางคนเวลาผมพูดบางคนก็ไม่พอใจว่าทำไมคนระนองไปพูดพันนี้มันคือเรื่องจริงครับเราต้องยอมรับความจริงเราต้องมาช่วยกันแก้ไข
ต้องยอมรับความจริงใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับว่าทำอย่างไรให้ระนองเรากลับมาเป็นเมืองฝนแปดแดดซี่เหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ทำยังไงให้สิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันอยู่ต่อไปแล้วก็มาช่วยกันฟื้นฟูเออฟื้นฟูด้วยนะคะ
อ่า อ่า ครับ อยู่ต่อไปยังยืนท่าวอนฟื้นฟู อ่าแล้วก็ดึงดึงดูดรายได้เข้าระนองนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราต้องทำใจอยู่อย่างหนึ่งว่าในเรื่องของการประมง
ค่ะ อืม
นะครับรายได้เราก็ลดน้อยไม่เหมือนเมื่อก่อน
ลดน้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเรามีแร่ดีบุก
นะ
นะครับเรามีในเรื่องของยางพารา
ค่ะ
นะครับมีในเรื่องของปาล์มน้ำมันอะไรตัวมีอะไรตัวนี้ชาวสวนก็เดือดร้อน
ค่ะ
นะครับชาวประมงก็เดือดร้อนทำมาหากินออกเรือมาก่อนครึ่งชั่วโมงได้มาเต็มลำปัจจุบันครึ่งเดือนยังไม่ได้เลยเลย
อืมต้องกลับมาเปล่า
นะครับ กลับมาโปรบางที่ก็เสียบเราไปเพราะฉะนั้นก็สิ่งหนึ่งที่จะสามารถสร้างรายได้ก็ตรงนี้คือเรื่องของการท่องเที่ยว
ๆค่ะ
พอนักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บรถท่องเที่ยวก็ได้รถเครื่องก็ได้ร้านอาหารก็ได้โรงแรมก็ได้คนขายของที่ระลึกก็ได้แม่ค้าขายนมได้ทั้งปี
ได้ทั้งพี่ก็คือมันจะเป็นลูกโซ่เลยวงจรเลยนะคะ
นะครับเป็นวงเป็นลูกโซ่ได้กันหมดเพราะฉะนั้นก็ฝากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดระนองฐานสนใจอุ้ยตะเก่งแก่เก่งกับโกโกโกเจียวนะครับก็พยายาม
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ดึงกิจกรรมอะไรก็ได้ให้มาอยู่ในระนองเพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็แนะนำระนองให้เป็นที่รู้จักนั่นเอง
ค่ะ เออมีกิจกรรมอะไรก็บอกเราระนองแชนเนลนะคะพร้อมที่จะไปเป็นผู้สื่อข่าวให
ครับระนองแชนเนลยินดี นะครับแล้วก็อีกไม่นาน้ครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการทางช่องระนองแชนเนลเราจะมีรายการที่นี่ระนอง
ใช่ค่ะ
นำเสนอเรื่องราวของจังหวัดระนองบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายติดตามรับชมกันครับ
อืม ค่ะ อืม
ไปเองแล้ว
ปลาแห้งแล้ว
กับปอพอกันน้ำแห้งแล้ว
งั้นไม่ต้องพูดไปนะนะยุดพูดได้พูดเอง
อ่าน้ำแห้งกันเลยกับปอพอกันเมื่อกันน้ำแห้งกัน
ค่ะมาดูเรื่องการประปาอ๋อจะบอกว่าน้ำประปาแห้ง
อ่า น้ำประปาแห้งแต่ว่าไม่ต้องตกใจพี่น้องเออ
เอาแห้งแล้ว <laughs> ค่ะ
เที่ยวนี้การประปาเขาทำดีครับ
เอาทำดี
บอกเลยว่าทำดีเรายืนย่อเราชมชอบู
ถ กค่ะ
เราประกาศจบชมเชยและเพราะว่าตอนนี้เขาจัดรถน้ำ
ชมเชย อืม
มีจัดรถน้ำมีการจัดถอมาวางน้ำประปาฟรีให้เป็นบริการพี่น้องประชาชนที่น้ำไม่ไหล
อืม ค่ะ
สามารถไปรับน้ำประปากันได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนอง
อ๋อหมายความว่าตอนนี้รู้ว่าเป็นแรงใช่ไหมน้ำไม่พอใช
แรงน้ำไม่พอ้ใช้แล้วก็
ก็เลยบริการน้ำฟรี
อ่าแล้วก็มีปัญหาเรื่องการซ่อมถอซ่อมถังปีเหมือนกันเออเขาก็เขาเลยจัดน้ำแจกให้ทุกมาคนต้องไปดิ้นรนหน้ากันเองเลยสมัยพึ่งมันว่านเห็ดโอป่านี่ครับ
อ๋อช่วงนี้มีการซ้อมซ้อมก็มีการแจ้ง แล้วก็ดีว่าไม่คิดไม่ได้เอออย่างนี้
อ่ะถูกต้องจับมือที่นี่นั้นอ่านเขาเพิ่งมาคิดได้แต่ว่าก็ดีเป็นสิ่งที่ดีอ่ะเชิญน้องวันหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญน้องวันหน้าคุณสลายอยู่แล้วก็เลี้ยงน้ำประปาคุณสลายอยู่ดีวะ
อืมมาถึงเรื่องของน้ำประปาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองนะครับแจ้งเข้าประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขยายเวลาให้บริการน้ำฟรีกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดระนอง โดยจะดำเนินการนำรถบรรทุกน้ำ
ค่ะ
ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตามหมู่บ้านในพื้นที่ต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่ประสบปัญหาน้ำประปาไม่ไหลระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มีนาคมรวมถึงมีรถบรรทุกน้ำของเทศบาลต่างๆให้มารับน้ำได้จากการประปาเพื่อนำไปแจกจ่ายกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆกันด้วยอีกทางประชาชนยังสามารถติดต่อขอรับบริการน้ำฟรี ได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองในวันเวลาราชการนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนอง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง
น่าจำเบอร์โทรให้ดี
นั่นคือเรื่องของการประปา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
อืมที่บริการน้ำนี่คือน้ำเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่น้ำประปาน้ำแต่บ้วยกับสดที่นะ
อันนี้ อ๋อแต่โบ้ยนะแต่ครั้งนี้ป้าป้าเขามีทั้งน้ำป้าป้าและมีน้ำใจ
อ่ามีน้ำใจก็ต้องขอขอบพระคุณน้ำใจจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนอง
น้ำใจด้วย ค่ะ
เมื่อที่เราบอกไปว่าสิ่งนี้ถ้าใครทำดี
เราก็เยินยอ
เรามาเยินย่อมาชมชมเรามาสรรเสริญกันแต่ถ้าว่าทำไม่ดีเราไม่ใช่ด่า
ค่ะ เราก็ไม่ด่า
เราเป็นการกระตุ้น
ให้ว่ารู้ว่านี่
กระตุ้นและให้ช่วยกันว่าช่วยลุกขึ้นมาทำให้เข้าที่ตา
เออ ไอ้ที่ไม่ดีก็ทำไม่ดีซะ
ไอ้ที่ไม่ดีทำให้มันดีเสีย
ใช่นะ
นะครับพี่น้องประชาชนจะได้บ่ายใจ
ค่ะ
นะครับถูกฝ่ายบ่ายใจผมก็บ่ายใจ
ค่ะ
นะครับที่หนังอยู่ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้เราไม่ใช่ทำเพื่อตัวเรา
ใช่ค่ะ
นะครับผมนี่ไม่ใช่นำประปาไม่ได้ใช่
เราถือเป็นกระบอกเสียง
แต่ว่าเราถือว่าเป็นกระบอกเสียงและเป็นใจการช่วยพี่น้องประชาชนถ้าหน่วยงานมีสิ่งไหนที่จะให้เราประชาสัมพันธ์บอกมาครับอย่าอุบอย่าเก็บ
ค่ะ น่า ไม่ต้องอุ๊บไม่ต้องแอป
นะครับเออไม่ต้องอุบไม่ต้องเอฟ
ไม่ต้องอิฟ
นะครับยุคนี้ครับบอกให้พี่น้องประชาชนก็รับรู้ว่าเราทำไรไปบ้างมีอะไรกันไปบ้างสิ่งไหนที่ประชาชนจะช่วยได้กันมั่ง
ค่ะ น่า
อ่าเรามารวมแรงรวมใจกัน
ค่ะ
และก็อย่าลืมกับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้ม ไอ พี เอ็ม
ก็ไปติดเสีย
ติดตั้งจานส้ม ไอ พี เอ็ม ก็ได้ตามร้านค้าทั่วๆไปนะครับที่จำหน่ายติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมไปบอกก็ว่าจิตจานส้มถ้าพี่น้องอยู่ระนองไปบอกก็เลยติดช่องสองร้อยยี่สิบหกกันรู้ไหมตรงนี้บอก
ล็อกไว้เลย
อ่าช่องร้อยยี่สิบหกจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครับ
ค่ะ
ฉันจะดูช่องเราป่าในก็ได้หรือว่าในฐานอยากจะดูนั่งดูละครดูเอกชย
มีหมด
อ่ามีหมดนะครับกีฬาฟุตบอลฟุตซอล
ข่าวต่างประเทศในประเทศมีหมด
รถเครื่องอ่า ครบทุกข้อมูลข่าวสารกับจานส้ม
ค่ะ
ไอ พี เอ็ม ตัวนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้ง
แสนโขงไรไม่รู้แหละ
อ่า แล้วก็ต่อไปสัญญาณเราจะมีคุณภาพมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรา
ชัดเปรี้ย
อ่าเราจะเป็นการเช้าสัญญาณดาวเทียมดวงเดียวเลยเราทำเองดาวเทียม
ค่ะ ทำเองเลยนะ
ไอพี เอ็ม ไม่ธรรมดากับเราทำเองดาวเทียมเราจ้างบริษัททำเองเป็นดาวเทียมของ ไอ พี เอ็ม โดยเฉพาะ
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ bandwidth ต่างๆที่มันกระจายอยู่ตัวนี้มันก็จะครอบคลุมมา
เป็นของเราหมดเป็นลิขสิทธิ์ของเราไง
ครอบคลุมแคบขึ้นทำให้สัญญาณมีความเข้มข้นมากขึ้น
อืม เข้มข้นชัดเจนมากขึ้น
อ่าฝนตกไม่ดับ
ไม่ชี้ชาชี้ชาไม่มีลูกน้ำไม่วิ่งอืม
อ่าฝนตกไม่ดับไม่มีลูกน้ำ ลูกน้ำไม่มีเราวันนี้เราฉีดยาฆ่าเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่อกันได้ตามร้านค้าที่รับติดตั้งการรับสัญญาณดาวเทียม
มีแต่น้ำตา ค่ะ
ไอ พี เอ็ม นะครับก็สามารถบอกกันเข้าได้ แล้วก็อย่าลืมกับสำหรับการถ่ายทอดสดนะเมื่อกับที่งาน
อ่ะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆมีงานดี
ใช้หน่วยงานต่างๆที่อยากจะทำการถ่ายทอดสด
ๆค่ะ
ผ่านไปยัง การรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ทั่วประเทศทั่วโลก
อืม
นะครับทั่วเอเชีย
ทั่วโลกเลยแหละต้องบอกทั่วหมด
อ่าสามารถติดต่อการถ่ายทอดสดก็ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างหลัง
เราได้ ปื๊ดอ่า ปื๊ดอ่า
นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างหลังแล้วก็ติดต่อมาผมท่านได้ยินการถ่ายทอดสดในงานก็
<laughs> ค่ะ
ในงานวางศิลามงคล
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมามาเจดีย์
เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานี่ใช่ไหมอ่า
ใช้ ที่วัดป่าเชียงมงคลมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ต้องการ
ค่ะ
ถ่ายทอดสดก็สามารถติดต่อกันได้ที่จานส้ม
อืม
ไอ พี เอ็ม นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม
อืมค่ะ
ไอ พี เอ็ม ช่องช่วงร้อยยี่สิบหกครับตั้งแต่เวลาตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่มบ่ายช่องถึงบ่ายสามตีช่องถึงตีสามและวันอาทิตย์สรุปเก้าประจำสัปดาห์วันเวลาเดียวกันเฮ้ยเหนื่อย
อ่าจะเป็นลมสงสารไปเลยเบ๊กไอ้พูดมั้งไงหมดเวลายังไม่ได้พูดเลย <laughs> เอาหมดเวลาแล้วค่ะกลับมาติดตามรับชมกันได้ในเทปต่อไปในครั้งต่อไปนะคะ
เทปต่อไปกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า